กรุงเทพมหานครร่วมกับสภากาชาดไทย เปิดจุดรับบริจาคสิ่งของช่วยผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ รวม 52 จุดทั่วกรุงเทพมหานคร จุดหลักที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้า เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนศาลาว่าการ 2 ดินแดง และสำนักงานเขตทั้ง 50 เขต เปิดทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น กรุงเทพมหานครขอเชิญชวนชาวกรุงเทพร่วมบริจาคสิ่งของจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าห่มถุงนอน เครื่องใช้จำเป็นผ้าอนามัยผ้าอ้อม เสื้อผ้านมผงอาหารแห้ง อาหารกึ่งสำเร็จรูป เพื่อนำไปช่วยพี่น้องในพื้นที่ที่กำลังเดือดร้อน สอบถามเพิ่มเติม โทรตามหมายเลขที่ขึ้นตามภาพนี้ครับ สำหรับผู้ที่ต้องการบริจาคเป็นเงิน สามารถโอนเข้าบัญชีสภากาชาดไทย เพื่อภัยพิบัติ ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขบัญชี 045-3-04637-0 หากต้องการใบเสร็จลดหย่อนภาษี สามารถส่งข้อมูลพร้อมหลักฐานการโอนเงินไปที่อีเมล donation@redcross.or.th หรือ Line @redcrossfund โดยระบุว่าช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ทุกน้ำใจสำคัญมากในตอนนี้ ร่วมกันช่วยพี่น้องภาคใต้ให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN